กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับผมวันนี้ครับอยู่กันที่เกม Raccon Unhappy นะครับก็เป็นเกมแนว Action Roguelike นะครับซึ่งเกมนี้เล่นคนเดียวแล้วก็จะมีตัวละครให้เลือก 4 คนด้วยกันนะครับแล้วก็เล่นออฟไลน์ได้นะครับคือเล่นคนเดียวอ่ะเราไม่มีการเล่น co-op กับคนอื่นนะครับก็เล่นตะลุย dungeon ไปเรื่อยๆนะครับก็ตามสไตล์ roguelike คือมันจะสุ่มด่านแล้วก็เวลาที่มี item drop มามันก็จะสุ่มๆด้วยเพราะฉะนั้นทำให้การเล่นในแต่ละรอบของเราเนี่ยมันก็จะมีอรรถรสที่แตกต่างกันถึงแม้ว่าจะใช้ตัวละครตัวเดียวกันครับ นี่ก่อนจะเข้าไปเล่นนะครับมันจะมีเรื่องของการเลือกตัวละครด้วยนะครับในปัจจุบันนะครับตอนนี้จะมี4ตัวละครให้เลือกครับแต่ละตัวละครก็จะมีการโจมตีที่แตกต่างกันไปอย่างชัดเจนเลยนะครับก็อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลกันละกันนะครับว่าชอบตัวไหนอย่างเช่นตัวนี้ก็คือจะเป็นสายประชิดใช่ไหมตัวนี้เป็นตัวยิงปืนอะไรแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายประชิดเหมือนกันพูดง่ายๆคือจะมีระยะไกล2ตัวคือที่เป็นผู้หญิง เนี่ยคือจะเป็นระยะไกลนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นระยะใกล้คือจะเป็นตัวผู้ชายเนาะ2คนนี่คือที่เปิดให้เล่นฟรีนะครับส่วนตัวอื่นในนี้ยังไม่เปิดนะครับ เอาล่ะมาดูบรรยากาศการเล่นจริงเลยก็แล้วกันนะครับผมเลือกน้องกระต่ายมานะครับเพราะว่าผมชอบท่านี้มากครับก็คือแดชและโจมตีเห็นไหมมันเอาไว้หลบหลีกได้ด้วยนะครับส่วนปืนของน้องก็อาจจะบังคับยากไปนิดนึงนะครับผมชอบแดชแล้วก็พุ่งแบบนี้มากกว่านะเนี่ย <laughs> มันโดนหลายตัวดีทำให้เล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยง่ายกว่ายืนยิงเอาจริงๆ ส่วน skill อีกท่าหนึ่งคือเป็นพ่นไฟแบบนี้ครับก็แล้วแต่ถ้าเกิดเพิ่งมาเล่นนะมันจะเป็นสีส้มๆเหมือนไฟอะไรเงี้ยเหมือนทรายซะมากกว่านะ เอ๊ะแล้วไปทางไหนต่อดีเนี่ยมันมีทางแยกด้วยนะก็สำรวจเป็นห้องๆไปนะครับ มีให้จุดระเบิดด้วยนี่จุดทิ้งไว้ก็ได้ครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะว่าท่านี้ OP สุดแล้ว <laughs> เพราะศัตรูส่วนใหญ่มันจะแบบมันยังเวลามันมาประชิดเราอ่ะมันยังไม่โจมตีทันทีมันเหมือนมันจะง้างก่อนอ่ะก็เลยทำให้แบบว่าเกมนี้เราไม่ต้องกลัวการเข้าใกล้ศัตรูมากก็ได้ก็คือยังไงผมก็แดชแล้วก็โจมตีอย่างนี้อยู่แล้วไงศัตรูมันตามผมไม่ค่อยทันอยู่แล้ว โอเคเก็บรางวัลกันก่อนอุ๊ยอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ คุยก่อนครับ โอ้ได้รับ buff ด้วยเอา buff อะไรดีอ่ะ ดูระดับความ rare ด้วยนะก็คือสีทองจะ rare กว่าใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวอันนี้เอาอะไรดีนะทำให้ Max HP ลดลง 20% แต่ว่าจะบวกเงิน 20% นะครับส่วนอันนี้ตอนนี้เกราะกำลัง recharge ใช่ไหมใช้คำนี้ได้ไหม Recovering ก็คือกำลังฟื้นฟูเกราะอยู่เนี่ยก็จะทำให้ damage ของการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น 40% แต่ว่าถ้าเกิดผมไม่โดนโจมตีมันจะมีผลไหมอ่ะเอาวันนี้แล้วกัน HP น้อยลงแล้วไงไม่แคร์เพราะว่าผมหลบได้อยู่แล้วเอ้ยเก็บตังค์ก่อน เกมนี้เราต้องเดินเข้าไปใกล้ๆนะเพื่อที่จะทำการเก็บของนะครับ มาโอ้โหไอ้พวกนี้มีเกราะด้วยแล้วไงเราแล้วไงเรา แล้วไงแล้วนี่แน่เล่นในพวกมือปืนหนึ่งก็ได้ อุ้ยมันมีว้าฟัน <laughs> อุ้ยหายไปครึ่งหลอดหายไปครึ่งหลอดใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมถึงชอบแดชแบบนี้ไง เพราะว่ามันจะหลบได้ง่ายกว่า ระยะเราก็ ไม่น่าได้ว่ะ นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อยครับผม slow motion กันไป ของเพียบเลยรอบนี้ อ่ะเปิดต่อครับคือโล่อ่ะดูด้านซ้ายบนนะโล่มันจะเป็นสีเหลืองไง ก็คือมันจะค่อยๆ regen นะครับไอ้นี่ผมก็ลืมอ่านผมเลือกอะไรวะเนี่ยเลือดหายไปเยอะเลยอุ้ยนี่มี item ด้วยเวล5จะต้องแลกกับด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายมันเป็นสายไฟเนาะด้านขวามันดีกว่ามันเวล5บวก max HP จัดไป เพิ่งพูดเมื่อกี้ว่าเลือดผมไม่ค่อยลดตอนนี้คือลดแล้วครับ <laughs> ลดเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวต้องไปฆ่าศัตรูหรือว่าจบแต่ละ map อะเนาะมันถึงจะได้เลือดหรือไม่ก็ทำลายพวกนี้ก็ได้ก็มีโอกาสได้เลือดเหมือนกัน โอเคสบายไปนี่แน่ ส่วนไอ้แรคคูนนี่มันตามผมที่มันคอยปาระเบิดใส่ศัตรูก็คือเล่นไปแป๊บเดียวก็ได้นะ เล่นแป๊บๆก็ได้แล้วอ่ะ ก็เกรียนดีมันมีหลายตัวให้เลือกด้วยผมชอบตัวนี้เฮ้นี่ของอะไรอะเวล5อีกแล้วครับด้านซ้ายจะเป็นธาตุลมด้านขวาเป็นธาตุไฟฟ้าเมื่อกี้ผมเก็บของมาเป็นธาตุไฟฟ้าใช่ไหมงั้นเอาธาตุไฟฟ้าแล้วกันเล่นธาตุไฟฟ้าไปเลยนะครับและนี้ล่ะ โอ้อันนี้ยังไม่มีเก็บไปเลย คือเมื่อกี้มันจะเปลี่ยนอาวุธของเราเห็นไหมตอนนี้คือผมเป็นธาตุไฟฟ้าแล้วมันจะเปลี่ยนสีตามอาวุธนะครับ โอเคมาทางนี้ตันแล้วเอ้ยแต่ว่ามันมี dungeon ให้ลงนี่ลงเลยลงเลย มันก็จะเป็นภารกิจท้าทายครับผมต้องคุยกับไอ้นี่ก่อน โอเคเป็นระบบ Survival ครับศัตรูก็จะมาเรื่อยๆใช่ไหมจนกว่าเวลาจะหมด แล้วไงเล่า เป็นไงล่ะพี่กระโดดได้ไม่กลัวกับดักแล้วไงกับดักแล้วไงเป็นไงโคตรชอบตัวนี้เลยชอบท่านี้ เดี๋ยวเผามันบ้างดิยังไม่ได้เผาเลยเผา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 นี่เป็นไงมีชะงักด้วย อุ้ยมีสายฟ้าเด้งออกไปด้วยเนี่ยนี่คือธาตุสายฟ้าสินะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเหยียบโดนกับดัก อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เหมาะเลยไม่เหมาะเลย ยืนยิงธรรมดาไม่เหมาะยิงตัวนี้ อ่ะแล้วนี่อะไรอ่ะเปิดดิเป็นกล่องใช่ไหม โอ้ น้อง attack become candy explosion การโจมตีธรรมดาทำให้ระเบิดนะครับเอาดิ เอ๊ะเดี๋ยวนะมีให้เลือกอีกด้านซ้ายกับด้านขวาเอาไงดีเนี่ยเพราะว่ามันเลือกมาแล้วมันซ้ำกันไงแบบประเภทใกล้เคียงกันเอาอันขวาแล้วกันวะลองเล่นหลายๆแบบลองเล่นหลายๆแบบดูอันนี้นี่น่าจะหมดแล้วนะ อันนี้ก็คือเป็น dungeon ลับนะครับเข้ามาแล้วออกทางเดิมนะ คำถามมือเข้ามาทางไหนลืมแล้ว <laughs> โอเคออกไป แล้วก็เดี๋ยวไปทางที่ยังไม่ได้ไปครับเปิดแผนที่ดูหูยมีตั้งหลายทาง บอกแล้วครับเกมนี้คือเล่นแบบเพลินๆน่ะ เล่นตะลุยไปเรื่อยๆนะครับเล่นคนเดียวไม่ต้องไปยุ่งกับใครไม่ต้องไปอะไรกับใครแต่ถ้าเกิดถ้าอยากเล่นกับเพื่อนจริงๆผมว่าเกมนี้มันก็น่าจะทำได้นะถ้าเกิดจะทำให้รองรับการเล่นกับเพื่อนอ่ะเพราะว่าอันนี้มันเล่นแบบแนวโอโซคูลจัดๆเลยอ่ะ อุ้ยโดนฟาดไม่เป็นไรติดเกาะนี่ไงครับไอ้ปืนของผมกลายเป็นการยิงไอ้ candy แหละแล้วมันก็จะกลายเป็นระเบิดละ นี่คือเสน่ห์ของ roguelite นะเพราะว่าการลงมาเล่นแต่ละรอบอ่ะ dungeon ก็สุ่มใช่ไหมแล้วก็อาวุธหรือ buff ที่เราได้อ่ะมันก็สุ่มไงมันทำให้ถึงแม้เราจะเล่นตัวละครตัวเดียวกันอ่ะ มันก็มีอรรถรสที่หลากหลายเวลาเราเล่นอ่ะมันไม่ได้แบบซ้ำๆจำเจตลอดอะไรเงี้ยแต่เล่นนานๆนานๆก็เบื่อนะ <laughs> เพราะว่าไม่รู้มันจะไปจบตรงไหนเอาโอเคเอาเลเวล5กันแล้วกัน เฮ้ยเจอห้องบอสแล้วจะไปบอสเลยก็ได้นะแต่ว่า ผมแวะไปห้องอื่นกันดีกว่าเผื่อมีของเทพๆอะไรให้เก็บ นี่เนี่ยเป็นไงล่ะติดขี้ไปเดโอ้โถเอาโถมีโจมตีเข้าด้านหลังแล้วนะเกมนี้ backstab โอ้ยกบโดนฟาดดีนะ dash ทัน นี่แน่ นี่แน่ <laughs> ท่านี้ OP จะจาด อะไรเอ่ย เก็บก่อน โอเคน่าจะเป็น buff ที่ไม่ซ้อนทับกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูอีกห้องนึงก่อน บางคนอาจสงสัยว่าไอหัวใจที่มันขึ้นรอบตัวผมมันคืออะไรคือในความจริงตอนที่เราเพิ่งมาเล่นอ่ะ มันต้องค่อยๆสะสม buff ไปเรื่อยๆแต่พอผมใช้เนี่ย dash แล้วก็โดดโจมตีอย่างเงี้ย buff มันก็แทบจะไม่ลดลงเลยอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็น bug หรืออะไรหรือเปล่านะทำให้ผมติดอยู่ใน ได้รับ buff เต็มที่แบบ 100% ตลอด โอเคอ่ะอันนี้มี dungeon ให้ลงไป สำรวจได้ครบทุกห้องครับผมอะไรเนี่ย เป็นภารกิจช่วยเหลือนะครับไอ้แรคคูน ทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น10นี่ไงเห็นไหมที่ผมบอกมันเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองเดี๋ยวถอยก่อนไอ้นี่มันง้างโจมตีบ่อย ผมจำได้เมื่อกี้นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำเลยโดนไปอีกรอบนึงนี่แน่ นี่แน่มาดินี่แน่ แตกครับผม อ้าว อันนี้มีแต่ตังว่ะไม่มีของไม่เป็นไรอ่ะออก เหลืออีกห้องหนึ่งที่ยังไม่ได้สำรวจนะครับนี่ไงเห็นไหมห้องด้านล่างนี้นะครับเดินผ่านตรงนี้ได้เลยไป เดินแบบนี้อ่ะแดชเอาไวกว่าไม่มี cooldown ด้วยโคตรชอบเลย เอ้ยแน่ทำอะไรทำอะไร จะ dash ใส่พี่เหรอพี่ก็ dash หนีได้นะจ๊ะจิ้ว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  <laughs> สะใจว่ะเผามันวันนี้เผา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 นี่โดนไฟฟ้าไปด้วยเป็นไงล่ะแตกครับผม slow motion ไป อุ้ยอะไรอะเวล5อีกแล้วครับอันนี้สายไฟไม่เอาไม่เอาเราตอนนี้เราเปลี่ยนมาเล่นสายฟ้าแล้ว ไอ้แรคคูนในตัวนี้ให้อะไร ทำให้การโจมตีดูดเลือดครับและจะดูดเลือดได้หนักกว่าเดิมมากกว่าเดิมถ้าเกิดว่ามันติด critical ก็เอาสิครับ เลือดเราจะได้เด้งรัวๆ โอ้เต็มละเลือดเต็มละเอายังมีอีกห้องนึงยังมีอีกห้องนึง ห้องนี้ห้องนี้โอ้โหร้านค้านี่ว่าซื้ออะไรดีล่ะเนี่ย แต่ว่าดูตังค์เราดิ 2,000 ซื้อไอ้นี่ดีไหม200เองอ่ะซื้อเลยได้รับเลือดมาอีก80นี่ไงเป็นไงล่ะมีริ้วล้อเยอะแล้วตอนนี้มีริ้วล้อเยอะแล้วอันนี้เวล6 700กว่าอันนี้เลือดเราเต็มอยู่แล้ว ไม่รู้จะเอาอะไรวะเพราะว่า ผมไม่ได้เล่นสายไฟไงช่างมาแล้วกันอะ โอเคจบ เราก็ไปลุยบอสกันนะครับบอสอยู่ห้องไหนนะห้องนู้นใช่ไหม ค่อยๆไปครับผม การเคลื่อนที่ที่ดีที่สุดคือการ dash ฮะไวมากไม่มี cooldown ด้วยโคตรชอบเลยถ้ามี cooldown นะก็ใช้ combo นี้ตลอดไม่ได้ อ้าวอันนี้ผมยังไม่ได้เก็บของเหรอ ลืมไปได้ไงเนี่ย เอาอะไรดีล่ะคราวนี้เอานี้ดีกว่าการโจมตีปกติ มันจะมีการชาร์จพลังเกิดขึ้นและถ้าเกิดว่าชาร์จจนเต็มแล้วจะทำให้เกิด critical ครับโอ้น่าสนใจมาก แต่ตัวผมก็ตีคีบ่อยอยู่แล้วนะอันนี้บอสนะครับเนี่ย dodge นะครับแหมโอ้โหอย่างเร็วเลย เร็วมากอุ้ยอุ้ยเร็วมากเร็วมาก แต่อย่างที่บอกครับมันเข้ามาประชิดแล้วมันยังไม่โจมตีครับก็เลยเปิดโอกาสให้ผมสามารถ dash ถอยได้โจมตี combo ต่อเนื่องแบบนี้ มาดิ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  มาดิครับ ก็มาดิครับนี่นะโอ้เลือดมันเยอะว่ะ40,000 กว่าเจอลูกผมปล่อยระเบิดนี่ไงเดี๋ยวพ่นไฟใส่มันก่อน โจมตีเข้าข้างหลังครับเขาอย่างรุนแรง โอ้ยเดี๋ยวนี่เอ้ยมันมีนี่พอโอ้โหโดนเต็มๆเลย ผมก็โดดไม่ทัน แต่ไม่เป็นไรการโจมตีผมกลายเป็น life steal แล้วดูดเลือด ไอตัวตั้งโล่ก็ตั้งอย่างเดียวเลยไม่ช่วยตีเลยแต่ก็ดีนะมันช่วยตั้งโล่โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ก็บรรยากาศการเล่นก็ตามที่เห็นครับคือเล่นเพลินๆน่ะ ใครที่มีเทคนิคอะไรแนะนำเพิ่มเติมหรือว่าชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมเก็บของก่อนนี่เวล7เวล7ทีนี้ถ้าเกิดเราตายขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับเราก็สามารถมาอัปเกรดได้นะมันจะมีการอัปเกรดอยู่ที่นี่นะครับแต่จากที่ผมอ่านดูส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกแบบเอาตัวละครนั้นนู้นนี้อะไรเงี้ยเข้ามาอยู่ในยานของเราซะมากกว่านะครับคือมันไม่ได้เพิ่มความสามารถเราโดยตรงอ่ะอย่างเช่นอันเนี้ยเขาบอกว่าจะทำให้คูณแล้วก็คูณแจ็คแล้วก็เนี่ยครันชี่นะครับอยู่ในยานของเราด้วยลองกด unlock ดูนะครับมันกดแค่ได้แค่อันเดียว นี่ไงเห็นไหม <laughs> คืออย่างที่ผมบอกอ่ะคือมันเป็นการเหมือนกับซื้อพวก prop มาตกแต่งจะดีกว่านะครับก็เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของการอัปเกรดยานนะแต่ว่าไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือยังคุยไม่ได้ครับคุยได้กับนี่คุยได้ ก็อันนี้จะเป็นส่วนของการอัปเกรดจริงๆแล้วนะครับมันก็จะมีบอกอยู่เห็นไหมทำให้พลังโจมตีมากขึ้นนะครับ skill โจมตีมากขึ้นอะไรอย่างงี้เป็นต้นนี่คือสายโจมตีเนาะก็จะมีสาย survive นะครับก็คือเพิ่มพวกเกราะอะไรงี้เพิ่มพวกเลือดถ้าเกิดว่าแบบเราได้การเด้งเลือดอะเนาะเก็บยาเยอะอะไรเงี้ยก็จะเด้งเลือดมากขึ้น อันนี้ก็เพิ่ม max HP อะไรงี้ ส่วนอีกสายนึงเป็นแชร์นะครับอันนี้เขาบอกว่าอะไรเนี่ยอ๋อจะทำให้มีตัวของร้านค้าโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็มีไอ้ร้านค้าที่มันเป็นเกี่ยวกับตัวของ enhance นะครับหรือว่าการตีบวกเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับโอ้นี่น่าสนใจมากอันนี้คือจะ เป็นการเปิดฟังก์ชันในการต่อสู้นั่นเองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีนะครับเป็นแต่งหน้าทำผมถ้าเกิดว่ามี costume แล้วนะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่มีก็อาจจะทำอะไรไม่ได้นะครับก็อย่างที่เห็นครับว่ายานเรามันสามารถเดินเล่นได้นะครับ เห็นไหมแต่ว่าอาจจะยังมีฟังก์ชันเปิดไม่ครบเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบแนว roguelite นะครับแล้วก็ภาพดูดีๆมุมมองจากด้านบนเนี่ยผมว่าเกมนี้โอเคเลยนะใช้ได้เลยครับเล่นเพลินๆดี